สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้ผมสิพาท่านผู้ชมมา ชม วิธีการปลูกพริกกันนะครับท่านผู้ชม สำหรับผู้ใดที่บ่ทันเคยปลูกนะครับ ชมคลิปนี้เบิ่งนะครับเพื่อ ครับพี่น้องก่อนอื่นเราก็มาปั่นก่อนนะครับ ไถไว้หลังจากไถตากแดดไว้อาทิตย์หนึ่งแล้ว มื้อนี้ก็สิมาปั่นแล้วนะครับ
อืมมาแล้วมาแล้ว
มื้อนี้สิบอก ทุกขั้นตอนเลยนะครับ สำหรับที่เฮ็ดได้ปลูกพริกนะครับนี่ แต่ว่า บางคนเพิ่นก็สิเฮ็ดคือกันหรือบ่คือกันก็บ่ฮู้นะครับถ้าผู้ใดสนใจก็ พิจารณาเอานะครับว่า อันใดมันสิง่ายกว่ากันนะครับ แต่สำหรับผมปีนี้ เลือกแบบนี้แหละครับนี่ทุกขั้นตอนเดี๋ยวสิเริ่มตั้งแต่ ปั่นไปนะครับ ปั่นจนฮอดปลูกเสร็จนะครับว่าสิมีขั้นตอนอิหยังแหน่นะ ปั่นเสร็จก็สิมายกร่องนะครับ ก็สิประมาณนี้นะครับก็สิยกร่องไว้ปีนี้บ่ปลูกห่างไว้ได้ปลูกถี่แหน่ ถ้าปลูกห่างนี่มัน เวลาลมหน้าหนาวจักหน่อยลมมันสิล้มนะครับก็เลยบ่ปลูกห่างนะครับ เคยปลูกห่างแล้วปีกายนี่มันล้มนะครับ ปีนี้ก็เลยเอาถี่ๆนะประมาณเม็ดหนึ่งนี่ครับเม็ดน้อยๆนี่ ใส่รถไถหน่อยยก ร่องให้นะครับนี่ ลางคนเพิ่นก็ ใส่บักจอบยกเองนะครับแต่ว่าผม เอารถไถหน่อยนะครับยก สะดวกกว่าครับคิดว่านะครับ หรือผู้ใดถนัดจั่งใดก็ลองเบิ่งนะครับเด้อพี่น้อง ยกร่องไว้นะครับนี่แต่ว่าบ่ได้ถ่ายตอนโรยปุ๋ยให้เบิ่งนะครับ ก็สิมีปุ๋ยรองพื้นเสียวยูเรียโรยโรยนำ นำร่องนะครับ บ่ได้ ต้องขอประทานอภัยนะครับที่บ่ได้ ถ่ายให้เบิ่งนะครับตอนใส่ปุ๋ย โรยนำร่องนะครับ ข้ามไปขั้นตอนหนึ่งนะครับ นี่หลังจากเพิ่นยกร่องเสร็จก็สิเอาปุ๋ย รองพื้นนี่โรยนำร่องนะครับ ต่อไปต่อจากนั้นก็สิเป็นการ เอ่อทำร่องนะครับ นี่คือการทำร่องนะครับ บางคนเพิ่นเอาจอบเฮ็ดนะครับ แต่ <coughs> แต่สำหรับผมนี่ผมสิ เอาน้ำจากสายยางเฮานี่ครับเปิดใส่เลยครับ หลังจากใส่ปุ๋ย รองพื้นไปแล้วก็เรายกร่องแล้วใส่ปุ๋ยแล้วก็สิเอาสายยางนะครับ สาย ยางก็สิฉีดน้ำใส่ ให้มันเป็นร่องเลยนะครับเฮาก็สิเบิ่งเอาแนมแนมเอานะครับพิจารณาเอาว่าสิเอาซื่อส่ำใดนะครับ ปรับแต่งได้นะครับ เอาปรับแต่งเอาหม้องใดหม้องใดที่ว่าบ่ซื่อก็ปรับแต่งเอาใส่โดยโดยใช้สายน้ำนะครับ เพราะว่าสิรดน้ำให้ แฉะๆเลยนะครับ มันจะปลูกง่ายนะครับ นี่ครับกระบวนขั้นตอนการขั้นตอนเฮ็ดเฮ็ดร่องนะครับเฮ็ดร่องบักพริกนะครับ ผู้ลางคนเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดแบบนี้นะครับก็บ่เป็นหยังครับ การเกษตรบ่มีหลักตายตัวนะครับ ผู้ใดว่าอันใดสะดวกก็พิจารณานะครับ สำหรับผมก่อนสิปลูก ผมสิเอาเชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับ มาละลายในน้ำก่อนนะครับ สิเอา นี่ครับเชื้อราไตรโคเดอร์มาสิเอามาละลายน้ำแล้วก็ สิเอาต้น ต้นกล้าพริก มา มาจุ่มนะครับ หลังจากละลายเชื้อราไตรโคเดอร์มา น้ำน้ำนะครับ พี่น้อง ก็สิ มาเฮ็ด เฮ็ดร่องนะครับ นี่คือการเรียนระยะนะครับ อันนี้ อันนี้คือเครื่องเอาระยะนะครับ
หากไฟใส่ทุกต้น
เพราะว่าเฮาสิบ่ต้องมาคิดว่าสิเอาระยะห่างเท่าใดนะครับ ก็สิเอาล้อตัวนี้แล่นนำร่องก่อนนะครับ หลังจากรดน้ำแล้วนะครับ ก็สิมีล้อแล่นนำร่องนะครับ
ว่ามาเก็บของเราหมดปีเดี๋ยวซื้อนะ
ล้อนี่ก็สิแล่นเพื่อเพื่อเอาระยะระหว่างต้นระหว่างแถวนะครับ แล้วก็สิเป็นหลุมให้พร้อมนะครับ
มันว่าต้องเก็บเล็บ
จะเบิ่งครับสิให้เบิ่งว่าหลุมประมาณใดนะครับนี่ครับหลุมก็สิได้ประมาณนี้แหละครับนี่
แล้วก็สิเป็นหลุมแบบนี้เด้อ
เฮาก็สิ มันก็สิเป็นหลุมให้นะครับ บ่ต้องมากะอีกว่า ห่างเท่านี้ที่เท่านี้นะครับ ระยะนี่คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่ำกันหมดนะครับ
ช่วยจังไหนไผสิ
นี่ก็สิได้หลุมประมาณนี้นะครับ
ที่ทำช่วยก็ได้เนาะ
เราก็จะเอาพริกมาหยอดน้ำหลุมนี่นะครับ
น้องดิมตัวนี้คือบ่ปลูก จุ่มเชื้อราไตรโคเดอร์มา
ก่อนสิเอาไปหยอดก็ สิเอาก้าต้นพริกนี่มา มาจุ่มน้ำเชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับนี่ ที่ละลายน้ำไว้นะครับ เชื้อราไตรโคเดอร์มาที่ ละลายน้ำไว้ ก็สิมาจุ่มก่อนนะครับ จุ่มให้ให้ให้เปียกให้ ให้ชื้นไปเลยนะครับนี่ เอาลงจุ่ม ให้ท่วมไปเลยนะครับ จังสิเอาไปปลูกน้ำจังสิเอาไปหยอดน้ำร่องที่ที่เฮ็ดไว้นะครับ น้ำหลุมที่เฮ็ดไว้นะครับ นี่ครับพนักงานปลูก มีทั้งคนใหญ่คนน้อยคนน้อยนี่เป็นคน เป็นคนย้ายบักพริกนะครับ <coughs> เด็กน้อยย้ายบักพริกให้มื้อนี้ คนใหญ่ คนใหญ่สิเป็นคนถม เพราะว่าคนคนใหญ่เพิ่นสิถมแน่นนะครับ ถมแน่นถมลึกก็จะผู้หนึ่งเป็นคนย้าย อีกคนหนึ่งก็สิเป็นคนถมนำก้น
แนบกล่องในไปออกโทรทัศน์พัดลมให้เขา
ออกก็สัตว์พัดลมเด้อ
เพิ่นย้ายไปคนหนึ่งนะครับ
ว้าย
แต่ว่าคนนี้เพิ่นก็สิถมนำก้นนะครับ
ยิ้มใส่ในเป็นหยัง
<laughs>
บ่แม่นยาเขียงเด้อ
ใกล้แล้วใกล้ใกล้สิแล้วแล้ว
อืมต้องให้ยาเขียงมาจังสิได้ออกโทรทัศน์
ทีมงานมาตรฐานมื้อนี้
คนตก คือว่าตายต่อ
สำหรับพี่น้องที่รับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้นำแหน่เด้อครับเด้อกดติดตามให้นำแหน่
คนหนึ่งยายคนหนึ่ง คนหนึ่งมาถม พอดีเลยสองคน
เพื่อเป็นกำลังใจให้สำหรับผู้ทำคลิป
คนหนึ่งหดน้ำ
ผมก็สิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเล่นๆไปแล้วครับผู้น้องผู้ใดที่บ่เคยเกิดไอ้
เออ
คือผู้ใดที่ฮู้แล้วก็บ่เป็นหยังนะครับแต่ผู้ใด
ถ้าพี่สิเห็นหมด
ฮู้แล้วก็
ดาราเขาบ่อยากออกกล้องเขาว่า
บ่เป็นหยังหรือว่าผู้ใดที่เฮ็ดบ่คือกันก็บ่เป็นหยังนะครับหลัก
ถ้าออกกล้องต้องมีค่า ค่าพิเศษครับว่า
โอ
การเกษตรบ่มีหลักตายตัวนะครับ
้ ต้องจ่ายเป็นชั่วโมงคือดาราเลยเนาะ
อันนี้เป็นวิธีการของผมนะครับ
เออ
เฮาอยู่ที่ไร่อบอุ่นเฮานะครับเฮาก็ปลูกเล่นๆไปแล้วครับพี่น้องเป็นงานอดิเรกเล่นให้น้อยไปซั่นแหละ การเกษตรบ่มีหลักตายตัวนะครับ ผู้ใดถนัดจังไดก็เฮ็ดแบบนั้นนะครับ นี่ของผมหลังจาก ปลูกเกือบแล้วแล้วนะครับนี่ รู้สึกว่าเฮ็ดแบบนี้ได้เร็วนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ